การเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยมันมีเรื่องเก็บกดอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ คือ พูดคำหยาบในที่สาธารณะไม่ได้พูดทะลึ่งไม่ได้แต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครูเนี่ยทะลึ่งกว่า นักเรียนเยอะเลยครับแต่ต้องทะลึ่งกันในหมู่ครู จะพูดคำหยาบก็เหมือนกันนะครับต้องพูดคำหยาบกันในหมู่พวกเพื่อนครูเท่านั้นไม่ไปพูดกับคนอื่นนั่นมันเป็น ธรรมเนียมของครูแต่วันนี้ณช่วงนี้ตั้งแต่เราเริ่มมีการชุมนุมกันเนี่ยต้องขอแหละครับครูบาอาจารย์ออกมาพูดจาเหมือนกันหมดผมเองก็เหมือนกันครับวันนี้ผมถ้าเผื่อว่าผมพูดอะไรที่มันไม่ใช่ธรรมเนียมของครูนะครับ อภัยเถอะครับเพราะมันเก็บกดเหลือเกิน เป็นครูมาสามสิบสามปีนะครับ ต้องแอบแอบซ่อนๆที่เวลาจะพูดคำหยาบจะพูดไม่ สุภาพแต่วันนี้ขอเต็มที่ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมมาตรงนี้ผมบอกพี่น้องไว้ว่าผมจะนุ่งกางเกงในสักสองวันแล้วเก็บใส่ถุงเอาไว้ยัดปากเฉลิม พี่น้องครับ ผมมาแก้ใหม่ ไม่ไหวแล้วครับวันครึ่งก็ตีแย่แล้ว ถ้าขืนใส่สองวันเนี่ยเฉลิม ไม่ทันจะถึงเฉลิมแล้วผมแย่ก่อนครับ เอาวันครึ่งนะครับ พี่น้องครับเมื่อตอนช่วงสี่โมงเย็นกว่าๆนิดนึง ผมนั่งดูทีวีขณะที่ขับรถมาด้วยนั่งดูทีวีเห็นหน้าไอ้ปึ้งกับไอ้พราดอนสองตัวมันนั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์นะครับ มันมาแถลงการมันอ่าน ผมจดไม่ทันเพราะว่ากำลังขับรถแต่ว่าพอจำได้เอามานิดนึงนะครับ มันมาอ่านให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศฟังอย่างนี้ครับ มันบอกว่าสหรัฐอเมริกาประณามต่อเหตุการณ์การเสียชีวิต ที่เกิดจากการชุมนุม ขับไล่รัฐบาล แล้วก็รัฐบาลสหรัฐ ขอร้องว่าให้ละเว้นการกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดความรุนแรงผมไม่เข้าใจครับพี่น้อง ไอ้ปึ้งมันมาบอกทำไมในเมื่อเขาด่ามันน่ะ เขาด่าเขาด่าไอ้เขาประนามนะเขาประนามพวกมันที่มันทำให้มีคน เจ็บคนตายเขาด่าพวกมันมันยังมีหน้ามาเอามาเล่าให้พวกเราฟังขายขี้หน้าสุดๆเลยครับผมสงสารลูกสงสารเมียมันเหลือเกินอายชิบเพงเลย ผมต้องขอเรียนอย่างนี้ครับไอ้ปึ้งเนี่ยผมรู้จักมันมาก่อนนะครับเมื่อสมัยที่มันอยู่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไอ้ปึ้งมันทำอะไรเผลอๆตลอดเวลาเขาประชุมอะไรก็ตามประชุมพรรคไอ้ปึ้งมันทำเรื่องตลกตลกตลอดเพราะมันทำมันหาสาระไม่ได้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นนักเรียนนอกได้ยังไงนะครับ ไอ้ปึ้งคนนี้นะครับ เมื่อก่อนตอนที่มันอยู่พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ทักษิณยังอยู่เอ่อเริ่ม เล่นการเมืองใหม่ๆทักษิณไปเข้าพรรคของจำลองอะฮะพรรคพลังธรรมไอ้ปึ้งมันด่าทักษิณทุกวันเลยครับ มันบอกว่ามันเป็นเองเลยมันเป็นคนมาเล่าให้คนอื่นเขาฟังว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตอนสมัยพลเอกชาติชายขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชายเนี่ย ไป ประชุมครม.นอกสถานที่ที่จังหวัดเชียงใหม่มันบอกคนเชียงใหม่อำเภอสันกำแพงนะเขายกพวกกันมาร้องพลเอกชาติชายเพื่อขับไล่ตระกูลชินวัตรครับเขามาขับไล่สุรพันธ์ชินวัตรลุงมันนะครับ ไอ้ปึ้งเนี่ยมันคนมาเล่า นะครับไอ้คน คนอย่างไอ้ปึ้งเนี่ยนะมัน ผมไม่รู้จะด่ายังไงเพราะคนก็ด่ากันไปหมดอาจารย์เสรีด่าซะเยอะไปหมดนะครับ ไม่รู้มันเป็นเอาหัวอะไรมาคิดแต่เขาด่ามันแล้วมันเอามามาบอกชาวบ้านว่าเอ้ยกูถูกด่าเว้ย กูถูกสหรัฐประณามเว้ย ผมไม่รู้หัวมัน หัวมันมีอะไรอยู่ในหัวนะครับขอร้องอย่างเดียวนะต่อไปนี้อย่าไปล้อมันเรื่องหัวล้านครับผมผมดีมีพี่น้องผมบางคนเขาก็เล่ามาเออขอขอร้องมาว่า อย่าคนหัวล้านเนี่ยจริงๆแล้ว ส่วนใหญ่เป็นคนมันสมองดีเป็นคนฉลาดยกเว้นไอ้ปึ้งคนเดียวครับ ไอ้ปึ้งนี่มันเป็นคนหัวอะไรครับพี่น้อง หัวอะไรนะครับ อ๋อหัวควายเลยครับ หัวควายใช่ไหมครับ อะไรนะผมไม่ได้ยินสระอาครับ ควายไม่ต้องมีใส่สระอาด้วยสิครับ อ๋อไม่ใช่อ๋ออะไรนะ อ๋อหัวโต อะไรอีกทีนะครับ อ๋อโอเคโอเคไม่ไม่ใช่ตัวเต่านะ โอเคครับนะหัวไอ้ปึ้งเป็นหัวแบบนั้นแหละครับ เอาอีกทีต่ออีกทีไอ้ปึ้งหัว ไอ้ปึ้งหัว ไอ้ปึ้งหัวเออ ผมจะบอกให้ระหว่างไอ้ปึ้งกับผมเนี่ย รัฐบาลสหรัฐเขาจะเชื่อใคร ไอ้ปึ้งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ เรียกทูตมาวันนี้ ไอ้ปึ้งไปบอกทูตว่าเนี่ยพวกเราชั่วช้าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่เคารพระบอบประชาธิปไตย ผมก็บอกพวกลูกศิษย์ผมซึ่งเป็นลูกทูตทั้งนั้นนะครับ ด่าไปทุกวันทุกวันเลยว่าไอ้พวกนี้มันชั่วยังไงจนทุกทุกวันเนี้ย นักเรียนนานาชาติมันไปบอกพ่อมันหมดทุกคนแล้ว บางคนพ่อมันมาหาผมบอกว่าเฮ้ยข้อมูลที่ผมรู้มากกว่าที่คุณรู้อีก ฝรั่งมันรู้ว่าไอ้พวกนี้ชั่วยังไง นะครับ <coughs> และที่สำคัญคนที่นั่งอยู่ข้างโอบามาเมื่อตอนสมัยโอบามาหนึ่ง รัฐบาลโอบามามีสองรัฐบาลแล้วนะครับรัฐบาลครั้งที่สองเนี่ยเดี๋ยว เอ่อ โอบามามันเป็นรัฐบาลครั้งที่สามไม่ได้ คนที่นั่งกับโอบามาเป็นรัฐมนตรีคลังให้โอบามาเมื่อรัฐบาลโอบามาที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นลูกศิษย์ผม นะครับมันเคยเรียนอยู่โรงเรียนนานาชาติที่เมืองไทยเนี่ย พ่อมันทำงานอยู่ที่ ยู เอ็น เมืองไทย แล้วก็เมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มันจบไปจากโรงเรียนนี้แล้วมันก็ไปไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ตอนหลังมันได้เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐไอ้นั่นน่ะมันมันลูกศิษย์ผมบ่ายวันนี้ผมก็เลยสกายไปนะครับโทรคุยกันเห็นหน้าเห็นตากันเรียบร้อย แล้วก็เล่าให้มันฟังมันก็ถามผมว่า ทำไมถึงอยากเลือกตั้งกันทำไมถึงคนไทยถึงพวกเราถึงไม่อยากให้มีการเลือกตั้งทำไมถึงพวกมันถึงอยากให้มีการเลือกตั้งผมก็บอกอย่างนี้ครับ มันอยากมีการเลือกตั้งเพราะว่ามันจะโกง มันจะโกงนะครับพวกเราเนี่ยบางคนก็หลงกลหลงเข้าใจว่ามันแค่ซื้อเสียงมันไม่ใช่ครับมันยิ่งกว่านั้นอีกครับ การซื้อเสียงเนี่ยผมติดตามมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบแปด ตั้งแต่การเลือกตั้ง สมัยนั้นไอ้พรรคไทยรักไทยไม่มีพรรคพลังธรรมอะไรพวกนี้ไม่มีมีแต่พรรคชาติไทย ผมตามผู้สมัครสสซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ผมสมัยนั้นผมยังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ย ตามไปดู การเลือกตั้งเมื่อสมัยก่อนๆการซื้อเสียงไม่ระบาดมากพอเริ่มระบาดก็เมื่อตอนที่พรรคชาติไทยมันตั้งใหม่ๆนะครับที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยมันซื้อหัวละยี่สิบบาท นะครับแล้วหมดหลังจากนั้นก็ลามมาเรื่อยๆตอนหลัง มีคนไปปราศัยบอกว่า ต่อไปนี้พี่น้องทำตัวให้เหมือนปลากระพงน้ำจืด มันเป็นยังไงปลากระพงน้ำจืดปลากระพงน้ำจืดเนี่ยท่านลองไปตกเบ็ดนะครับมันกินแต่เหยื่อมันงับทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่มันไม่กินเบ็ดครับ พออย่างนั้นปั๊บไอ้พวกซื้อเสียงเจ๊ง พอถัดมาอีกครั้งหนึ่งมันเอาเลยมันเปลี่ยนใหม่ จากการที่ ซื้อเสียงเปล่าๆมันไม่เอาแล้วตอนนี้มันโกงเลยเริ่มโกงชัดๆแรกๆมันก็ให้คนคนหนึ่ง พกบัตรเลือกตั้งเจ็ดแปดใบเดินเข้ามาในคูหา แล้วก็ มารับบัตรอีกหนึ่งใบเดียวออกไปแล้วเอาเข้ามาอีกเจ็ดแปดใบแล้วไปจ่ายหย่อนมันทำกันอย่างนั้นครั้งครั้งที่หนึ่ง ต่อต่อมา มากจะมากกว่านั้น มันโกงทั้งหน่วยเลยมันมันลงมันลงคะแนนในตอนที่คนยังไม่มาพอคนตัวจริงมาจะมาประมาณบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงมันบอกลงให้แล้ว ลงให้เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ยังไม่พอนะครับยังมีอีกการการโกงการเลือกตั้งมีร้อยแปดพันประการ ที่ยังเห็นที่เห็นกันอยู่ทั่วๆไปในปัจจุบัน โดยเฉพาะครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่นับคะแนนที่หน่วย เรามานับคะแนนที่หน่วยกลาง พอนับเสร็จก็ใส่กล่องใส่หีบพอมาถึงที่หน่วยกลางมันก็เทใส่ถุงมันเดินถือถุงพลาสติกเดินสวนกันไปสวนกันมาแล้วมันก็แลกถุงกันมันก็เอาถุงที่มันกาแล้วมาใส่ครับ พี่น้องจำได้ไหมที่จังหวัดอ่างทองที่มันมีการเผาบัตรเลือกตั้งกันเนี่ย ก็เพราะว่ามันเอาไอ้บัตรที่ประชาชนกาเนี่ยไปแอบเผาแต่มันเอาไอ้ที่มันกาเองนะมาใส่ นั่นแหละครับผมก็เล่าให้ฝรั่งมันฟังอย่างเงี้ยผมก็บอกว่ามึงช่วยบอกคนอเมริกาด้วยว่าเนี่ยเขาโกงกันอย่างนี้โว้ยมันถึงอยากมันรู้ว่าวิธีโกงเยอะแยะมันถึง อยากจะเลือกตั้งนะครับที่เราไม่อยากเลือกตั้งตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่เป็นคน ไม่อยากเลือกตั้งเราอยากเลือกตั้งแต่เราอยากเลือกตั้งผู้แทนดีๆเราไม่อยากเอาควายเข้าสภาอีก ผมนั่งฟังการอภิปรายในสภาแทบทุกครั้งวันไหนที่วันพุธกับวันพฤหัสเนี่ยมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรผมสอนหนังสือไม่เป็นอันสอนหนังสือผมพยายามหลอกฝรั่งบอกเฮ้ยกูช่วงบ่ายสองโมงสามโมงเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรง่วงนอนทุกวันแอบไปเข้าห้องพักครูนอนเอาหูเสียบนั่งฟังอภิปรายในสภาไอ้ควายพวกนั้นน่ะนะครับอย่างเช่นไอ้หนอนชัยหัวจังหวัดสุรินทร์อะอะไรนะชื่ออะไรประสิทธิ์ ไอ้ประสิทธิ์หนอนชัยหัวไอ้พวกอย่างเงี้ยมันเข้าไปในสภาถ้าเราเลือกใหม่มันก็เข้าไปอีกแล้วมันมีประโยชน์อะไรมากมันไม่มีอะไรไม่ดีไม่มี อะไรที่แตกต่างไปจากพวกมดพวกปลวกเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ อย่าเพิ่งเลือกเลยตั้งกติกาใหม่กำหนดกฎเกณฑ์ใหม่เพื่อจะป้องกันไม่ให้ไอ้ควายพวกนี้เข้ามาอีกครับ ผมไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ไปหาเพื่อนที่เคยเรียนหนังสือมาด้วยกันน่ะก็ถามว่าเฮ้ย มึงเลือกเอาไปได้ไงว่าไอ้ครูอีกคนนึงเป็นครูนะครูมานิตกับไอ้ ไอ้ไอ้ตำรวจเนี่ยชื่ออะไรนะไอ้ประสิทธิ์เลือกไอ้สองคนนี้มาได้ไงวะมันบอกเฮ้ยคนสุรินทร์นะเขาอายชิบหายเลยมีผู้แทนราษฎรอย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่าแต่ถ้าเลือกอีกมันก็ได้อีก ทำไมมันถึงได้เดี๋ยวเมื่อนี่เมื่อมันพี่น้องเขาเห็นแล้วว่ามันอัปรีอย่างนี้มันยังจะเลือกมันไปอีกเหรอเขาบอกโหแม่งโกงได้ยังไงมันก็โกงได้ เอาละครับ เล่นไอ้สองสามตัวนี้ก่อนแล้วถัดไปไอ้พลาดอน ไอ้พลาดอนเนี่ยจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบด่าทหาร ที่ไม่ชอบพูดถึงยศพลาดอนนี่ผมขออนุญาตไม่พูดไม่กล่าวถึงยศมันนะครับ มัน มันนั่งคู่กันวันนี้ นั่งหน้าตาเจียมเจียมทำแต่หน้าเศร้าอย่างที่อาจารย์เสรีว่าไม่มีผิด มันก็มาช่วยร่วมกันแถลงแต่ตอนที่ไอ้พลาดอนพูดเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ฟังเพราะว่าตอนนั้นรถมันกำลังจะเลี้ยว ไอ้พลาดอนเนี่ย แย่งตำแหน่งของคุณถวิลเข้ามาเพราะว่าไอ้พวกพวกมันเคลียร์คุณถวิลออกแล้วมันก็เอาไอ้นี่เสียบเข้ามา จะให้พาราดอนไปทำงานเขาบอกไอ้พาราดอนวันวันหนึ่งมันทำอะไรเป็นมันนอกจากไล่จีบผู้หญิง ไอ้พาราดอนพัฒนาถาบุตรเนี่ย ลุงมันหรืออามันไม่รู้อะคุณปรีดาพัฒนาถาบุตรเนี่ยผมรู้จักเคยมาเล่าให้ผมฟังว่าไอ้พวกนี้มันเจ้าชู้มันไม่มีอะไรหรอกมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ เหตุการณ์ปักใต้เนี่ยจะแก้ไข ได้ด้วยคนพวกนี้นี่เป็นไปไม่ได้เพื่อนผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ที่จังหวัดยะลา เรียนมาด้วยกันเมื่อสมัย สองพันห้าร้อยสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เป็นผู้อำนวยการอยู่จังหวัดยะลาอีกปีเดียวจะเกษียณเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังมันบอกก่อนที่จะมีเหตุการณ์วุ่นวายในปักใต้เมื่อปีสี่เจ็ดเนี่ย ทุกอย่างมันกำลังเข้าที่ สมัยพลเอกเปรมเขา ตั้งสอบต.โดยมี โต๊ะอิหมัมมีครูมีข้าราชการทุกประเภทมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีตัวแทนของวิชาชีพเข้ามารวมกันแล้วมาระดมความคิดมาระดมสมองกันคิดเพื่อหาวิธีที่จะแก้ปัญหาปักใต้ ทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เราเริ่มมี สายสืบเราเริ่มมีสปายคอย อะไรอะไรมันเริ่มเข้าที่หมดพอไอ้ทักษิณเข้ามาครับ มันแก้ปัญหาด้วยวิธีง่ายๆวิธีนี้วิธีตำรวจนะครับ ฆ่าแม่งเลย พอยิงครั้งพอยิงประชาชนเข้าไปในสุเหร่าอะ ถ้าเราเป็นคนอิสลามเราเป็นคนมุสลิมเราจะทนไหวไหม ถ้า พี่น้องที่เป็นชาวพุทธถ้าเขายิง ยิงคนเข้ามาในบนกลางศาลาวัดเนี่ยพี่น้องจะ ทนไหวไหม อันนี้ก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะครับยิ่งไอ้พาราดอนเอาไอ้พาราดอนหน้าจืดนี่มาเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าปัญหาปากใต้แก้ไม่ได้หรอกแต่ถ้าไอ้พวกนี้ไปแล้วเอาคนที่รู้เรื่องเอาคนที่พูดภาษาคนกับชาวบ้านเขารู้เรื่องเนี่ย เข้าไปแก้ปัญหาผมเชื่อว่าปัญหาปากใต้มันจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ระยะนี้มีคน ถามกันนักหนาว่าเมื่อไหร่เราจะ ชนะสักทีเรากำลังชนะแล้วครับพี่น้อง เรากำลังชนะแล้ว ชนะทีละนิดทีละหน่อยทีนี้หน่อยอย่าเพิ่งเราเราผมก็ใจร้อนพี่น้องก็ใจร้อนอยากให้มันชนะเด็ดขาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่มันหน้าด้านมันไม่ยอมไปอ่ะเราไม่รู้จะทำยังไงเราก็ต้องพยายามไปต่อนะครับ พยายามครับเราพยายามจนกว่ามันไอ้หน้าด้านมันจะถลอกหมดนะครับ วันนี้ ผมไป เผอิญ ไปนั่งคุยกับ พลตรีคนหนึ่งนะครับอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแกเคยไปรบในสงครามเวียดนาม ในหน่วยจงอางศึกกับกองพลเสือดำแล้วก็ไปรบในลาว แกรักชาติรักบ้านเมืองแกบอกแกพาพรรคพวกแกรุ่นเดียวกันเนี่ยมาชุมนุมทุกวันเลยไปตรงเวทีนู้นมั่งเวทีนี้มั่งแกเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ แกบอกว่าฝากไว้นิดนึงอย่าไปเพิ่งไปว่าอะไรทหารเขาทำไมไม่ออกมาสักทีทำไมไม่ออกมาสักทีเขามีเหตุมีผลเขาต้องมาเขาไม่ยอมให้พวกมันมาทำลายเราหรอก นะครับเอาแค่นี้มันก็ยังเอ่อเขาก็เริ่มมีอารมณ์แล้วแต่เขาทำเขาต้องทำให้ดีที่สุดคือพวกเราเนี่ยบางทีเราใจร้อนแต่เราไม่ เพราะเราไม่คุ้นเคยกับการปฏิวัติแบบนี้ ผมไปนั่งค้นตำราต่างๆเรื่องการปฏิวัติในโลกนี้มาทุกตั้งแต่ ทุกเล่มแล้วครับตั้งแต่การปฏิวัติในอังกฤษ ในศตวรรษที่สิบสี่การปฏิวัติในฝรั่งเศสการปฏิวัติที่รัสเซียการปฏิวัติที่จีนการปฏิวัติโดยประชาชนเนี่ยเมืองไทยมันยังไม่เคยมีครั้งนี้แล้วมันจะเป็นครั้งแรกครั้งประวัติศาสตร์ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น เข้าใจทหารนิดหนึ่งนะครับทหารก็เป็นเหมือนพวกเราดูเมื่อวันก่อนเนี่ยพลเรือตรีวินัยเป็นไงพี่น้อง ออกมาขนาดนี้เราก็ซึ้งน้ำใจแล้วทหารเรือ ทหารเรือไม่เคยทิ้งพวกเราทหารบกก็ไม่ทิ้งทหารอากาศก็ไม่ทิ้งมีแต่ไอ้พวกนั้นพวกเดียวแหละครับผมไม่อยากไปว่ามันเอาเป็นว่าเราอดทนอีกนิดนึงชัยชนะรออยู่แค่เอื้อมแล้วพี่น้องครับ เอาละครับ หนาวแล้ววันนี้เริ่มหนาวแล้วเตรียมตัวนอนนะครับผมก็จะเตรียมตัวก็จะวนเวียนมาอย่างเงี้ยไปเวทีนู้นบ้างเวทีนี้บ้างไม่หนีหายไปไหนจนกว่าจะชนะนะครับขอให้พี่น้องทุกคนนอนหลับฝันดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ